ช็อก ค่ายสังกัดดังร่อนจดหมาย นางเอกชื่อดังหมดสัญญาขอไม่ต่อ ตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งคน สำหรับนักแสดงสาว แพต ชญานิษฐ์ ชาญสง่าเวช ล่าสุดต้นสังกัดอย่างค่าย นาดาวบางกอก ได้ร่อนจดหมายชี้แจ้งการเป็นนักแสดงว่า วันจันทร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องชี้แจงการหมดสัญญาของนักแสดง บริษัท นาดาว บางกอก จำกัด ขอแจ้งให้ทราบว่า แพต ชญานิษฐ์ ชาญสง่าเวช ได้หมดสัญญานักแสดงกับทางบริษัทแล้ว โดยน้องเข้ามาพูดคุยถึงทิศทางในอนาคต ว่าหลังจากนี้จะขอออกไปเป็นนักแสดงอิสระ พิจารณาการรับงานต่างๆด้วยตนเอง ซึ่งพี่ๆเข้าใจ และเคารพการตัดสินใจของน้อง ทั้งนี้ ในโปรเจกต์ W โปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องแรกของนาดาวที่ทำร่วมกับ จี ดี เอช แพทย์จะยังคงเข้าร่วมเป็นนักแสดงตามเดิม